คือแม่เริ่มจากศูนย์ทุกอย่าง คือแม่ผมไม่เก่งอะไรเลยนะพี่ เคยไปกับพ่อ พ่อว่าอยู่บ้านเถอะไม่ต้องไป <laughs> ไม่เคยบอกว่าแบบไม่มีนะลูกเขามีอะไรก็เดี๋ยวแม่จัดการให้
อืม
คนสมัยก่อนคือ เขาดูแล เท่าที่มีอยู่ แล้วก็ทำให้เพื่อให้มันดีต่อ ไปคิดเองว่าแบบเออว่ะแม่เราไม่ได้ทำเพื่อแฟชั่นนี่
วันนี้เรื่องแปลกหน้าเราเป็นตอนพิเศษนะครับ เพราะว่านี่คืองาน RUNPAO นะครับ ที่ทาง Yuedpao จัดคู่กับ Tuen Channel ของเราเป็น RUNPAO TUEN IT ON ชื่อโคตรเท่เรามากันที่นี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ เช้ามากตอนนี้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อยู่จังหวัดนครนายก ถึงแม้ว่านักวิ่งที่มาในวันนี้เนี่ยเขาจะสมัครมาอาจจะเป็น เอฟ ซี ช่องก็ได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยรู้จักกับเขา เพราะฉะนั้นเราจะมาหาเรื่องราวจากคนแปลกหน้าจากที่นักวิ่งในวันนี้ครับผม
โอเคมา warm up กันครับผม
มีใครอยากคุยกับผมไหมครับ ยกมือหน่อยฮะ ไม่มีใครคุยเลย โอเค เรียบร้อยนะฮะกิจกรรมของเรา ใครเคยดูเรื่องแปลกหน้าบ้าง เป็นรายการที่เราไปคุยกับเรื่องคนแปลกหน้าตามที่ต่างๆ ซึ่งวันนี้เราก็อยากได้คนคุยด้วย แต่ถ้าไม่มีใครเดินเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะเดินหาทุกคนเอง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> โดนเลือกมารู้สึกยังไงบ้าง
ปกติเป็นคนดูครับ
อ๋อ คราวนี้มาออกหน้ากล้องเลยนะ
<laughs> ชื่ออับดุลเลาะห์
อืม
ใช่ ก็มาจากสามจังหวัดครับ
ครับ
อยู่ยะลา
สังเกตอย่างหนึ่งเวลาคนมาจากสามจังหวัดเนี่ย เหมือนถ้าพี่เป็นแนะนำเนี่ย พี่คงไม่ได้พูดว่าพี่มาจากกรุงเทพ แต่พอเป็นคนสามจังหวัดปุ๊บ ไอ้ความที่มาจากสามจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหม
ใช่ คือผมโตมาในพื้นที่สีแดงนะพี่
ครับ
คือคนที่ใกล้ๆตัว เออ ถ้ารู้ว่าเราเป็นคนสามจังหวัดอะ เขาแบบ เออ มันจะมีกำแพง กำแพงบาง บางอย่าง
อืม
อ่า ผมก็เลยอยากให้รู้จักว่าแบบ เออ เราเป็นคนสามจังหวัดนะ
อ่า
แต่เราก็ ก็เหมือนคนทั่วไปอะพี่ ผมอะโตมากับแม่ แล้วก็มีพี่สาวพี่ชาย
ครับ
ผมเกิดมาสี่เดือนสองวัน พ่อผมจากไป ใช่ครับ ก็เลยไม่ได้อยู่กับพ่อ
อ่า
อยู่กับแม่ เป็นเสาหลัก แม่ แม่เลี้ยงเดี่ยวครับ
คุณแม่ทำงานอะไรครับ
เป็นชาวสวนครับ พื้นเพเป็นคนนราธิวาส
ครับ
แล้วก็มาแต่งกับพ่อมาอยู่ยะลา คุณพ่อมีสวนแล้วก็แบบ แต่ตอนที่พ่อจะจากไป พ่อบอกว่าแบบ เออ ห้ามทิ้งตรงนี้นะ มีกรีดยาง ทุเรียน ส่วนมากจะเป็นสวนแบบมีนู่นมีนี่
ครับ
ใช่ครับ
คุณแม่ทำงานหนักไหมตอนต้องดูแลสวนเองเนี่ย
ตอนประถมผมจำได้แม่ตื่นประมาณตีสามตีสี่เพื่อทำกับ
เหมือนที่เรามาวิ่งเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ใช่ เออแม่ทำขายข้าวหมกเป็นเหมือนกับว่าแบบไปตั้งที่ร้านเขาอะพี่ก็ข้าวยำก็ขนมพื้นบ้านอะไรพวกเนี้ยไปตั้ง
ครับ
เสร็จหลังจากนั้นอะแกก็ไปสวนคือแม่ผมไม่เก่งอะไรเลยนะพี่พลั่วอะไรพวกเนี้ยไม่เคยไปแตะเลยเคยไปกับพ่อพ่อว่าอยู่บ้านเถอะไม่ต้องไป <laughs> คือแม่เริ่มจากศูนย์ทุกอย่าง
แล้วแรงแรงที่เขาผลักให้คุณแม่ทำจนทำเป็นเนี่ยคืออะไรครับ
น่าจะเป็นลูกครับพี่เพราะว่าคือแม่ผมเป็นคนที่ไม่เคยบอกว่าแบบไม่มีนะลูกคือแกพยายามทำให้เหมือนคนทั่วไปเขามีอะไรก็เดี๋ยวแม่จัดการให้
อืม
โดยที่โดยที่ว่าผมไม่รู้เพราะตอนนั้นผมเป็นเด็กพอโตมาเออ
อืม
เข้าใจละผมเป็น first jobber ผมยังรู้สึกว่าผมทำงานกับแม่ที่แบบเออเลี้ยงลูก สามสี่ คนนะพี่ <laughs> คือมันเทียบไม่ติดเลย
เดี๋ยวนี้เราพูดกันเยอะเรื่อง passion เรื่องความฝันเรื่องเทียบกับคนสมัยก่อนที่กูต้องดูแลลูกอ่ะ
เออ
เออมันคิดเรามองแล้วรู้สึกว่ามันต่างกันไหม
ผมก็เคยคิดนะพี่
อืม
ผมคิดแบบพอมีมีเหตุการณ์บางอย่างที่แบบเราไปคิดเองว่าเออว่ะแม่เราไม่ได้ทำเพื่อ passion นี่
อืม
เออมันเป็นเขาเรียกความรับผิดชอบ
ครับ
ของผู้เป็นแม่เป็นครอบครัวต้องรับผิดชอบต้องดูแลลูกต้องดูแลนี่
เคยคุยกับแม่เรื่องพวกนี้ไหมฮะ
โอ้โห
เขารู้ไหมว่าเราแบบโตพอจะเข้าใจเขาแล้ว
ก็คุยแหละแต่มันน้อยมากพี่แม่ก็มองว่าเราเป็นเราก็เป็นลูกของแม่นั่นแหละเออแต่ในมุมเราเอาก็แบบพยายามอะไรที่ support ได้ก็ ช่วยก็อยากให้แม่ไม่ต้องทำอะไร
คิดว่าคนรุ่นก่อนรุ่นคุณแม่กับคนรุ่นเราเนี่ยมองโลกต่างกันยังไงบ้าง
ผมมองว่าแบบสมัยก่อนน่าจะมองครอบครัวเป็นหลักพี่คนอยู่ในครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ตัวพอเราโตมามันเห็นโลกออนไลน์มันคือคือมันเห็นแบบหลายๆมุมมองแบบเราอยู่บ้านก็เห็นแล้วก็อาจจะมีการ ตามนู่นตามเทรนตามนู่นแต่คนสมัยก่อนคือเขาดูแล เท่าที่มีอยู่แล้วก็ทำให้เพื่อให้มันดีต่อแล้วก็ตามความรับผิดชอบอย่าเอาความมุมานะของคนสมัยก่อนอะมาใช้ในสมัยนี้มาประยุกต์ใช้กับเราอะมันน่าจะมีประสิทธิภาพประสิทธิภาพมากกว่า
อืม คิดถึงบ้านไหมครับ
โอ้ปัจจัยหลักที่ออกมาวิ่งต่างจังหวัดก็คิดถึงบ้านพี่
ทำไมอ่ะคิดถึงยะลาแต่มาวิ่งที่นครนายกมัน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 ลิงก์กันยัง
อารมณ์อารมณ์เหมือนต่างต่างจังหวัด
อ๋อเออ
ใช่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 คือกรุงเทพพื้นที่สีเขียวมันน้อยถึงแม้จะเป็นสวนแต่มันก็ไม่มากพอสำหรับสำหรับคนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืมครับ
เพราะมันคนเยอะมาก
คิดถึงอะไรมากสุดที่ยะลา
คิดถึงครอบครัวพี่
อืมไม่ใช่โรตีนะ
คิดถึง <laughs> ไม่ใช่ คิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงหลานหลานเล็กๆลูกพี่สาวกำลังน่ารักเลยครับ
อืม ถ้าอยากบอกอะไรแม่สักอย่างตอนเนี้ยที่แบบปกติไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย
เออ
เออคิดว่าอยากบอกแกว่าอะไรฮะ
คิดถึงเลยพี่คิดถึงมากแล้วก็รักแม่มากขอบคุณที่ดูแลผมแล้วก็พี่ชายพี่สาวทั้งหมด มาจนถึงวันนี้ขอเป็นคนดูแลแม่อย่างเต็มที่มากกว่านี้ครับ
โอ้น่าไปปล่อยวันแม่มากเลยทีเดียว
<laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวก่อนจากไปเรามีเกมประจำรายการนะฮะเออ
ครับครับผม เขินเลยพี่
ให้จับคำถามนิดนึงอ่ะหยิบมาเลยครับหนึ่งอันครับโอเค
<laughs> ถ้ามีโอกาสลบความทรงจำหนึ่งเรื่องได้คุณจะลบเรื่องอะไร
โอ้โหดราม่าก็เมื่อกี้
<laughs> ผมไม่มีเรื่องลบอ่ะพี่ถึงแม้มันจะดีหรือว่ามันจะร้าย มันเป็นบทเรียนมากๆสำหรับสำหรับผมพี่
<laughs> ยิ่งเรื่องร้ายๆมันยิ่งทำให้เราโตเนาะ
ใช่ผมเคยมีมี concept อยู่ยิ่งเจ็บยิ่งแข็งแรงใช่ครับพี่
หล่อจริง
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว
เออเออ ครับครับ
ก่อนไปเรานอกจากนั้นเรามีเสื้อให้เลือกด้วยเสื้อยืดจาก yuedpao นะครับยืดแต่ไม่ย้วยนะฮะมาถึงหกรุ่นด้วยกันนะฮะมีแบบเสื้อมีแขนแล้วก็เสื้อแขนกุดส่วนรุ่นนี้ชื่อโคตรนุ่มลองจับดูตามตามรุ่นเลยเออนุ่มจริง
นุ่มจริงครับ
อันนี้ก็ Ultra Soft ในรุ่น Original เขาก็คือเสื้อยืดดั้งเดิมของเขาเลยอันนี้ Taylor Cool Polo Innovation นะครับก็เป็นเสื้อโปโลใส่ทำงานก็ได้ Ecotech Rewind นะครับผมมาจากขวดพลาสติก Upcycling ส่วนอันนี้ Ecotech Redefine นะครับจะเป็นเอ่อเสื้อที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้เออเอาไปไว้บ่อฝังกลบแล้วก็หายไปเลยเออไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมชอบอันไหนฮะ
เลือกที่ยังไม่เคยมีมาก่อน
อันไหนดีอ๋อแปลว่ามีเยอะ
มี
อ่า
<laughs> รุ่นนี้ที่แบบใช่นี่ครับ
อ่าโอเคครับรุ่น
Ecotech
Ecotech Rewind นะครับอันนี้ทำมาจากขวดพลาสติกนะครับ Upcycling มาเนื้อคล้ายๆเสื้อทหารที่ผมชอบใส่เออโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนไปขอถ่ายช็อตสวยๆหนึ่งช็อตนะฮะ
อ่า